91 สุขกัน Monday
91 สุขกัน Monday ทุกๆวันจันทร์นะฮะกับคุณหมอโยค่ะนายแพทย์ภิญโญศรีวีระชัยนายแพทย์ชำนาญการพิเศษประจำศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชค่ะสวัสดีหมอโย
สวัสดีครับพี่ปุ้ม
คิดถึงจังไม่ได้เจอมา2 วีคนะ
นั่นนะสิครับ
ค่ะนะคะวันนี้คุณหมอโยหยุดแต่ก็ยังมาสุขกัน Monday กับเราขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆครับพี่ปุ้ม
ค่ะและวันหยุดแบบนี้เชื่อว่าคุณหมอโยต้องมีความสุขกับครอบครัวแน่ๆเลย
ใช่ครับพี่ปุ้ม
นะแล้ววันนี้คุณหมอโยจะคุยเรื่องครอบครัวด้วย
ใช่แล้วครับพี่ปุ้มเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นวันหนึ่งครับที่อาจจะทำให้เรานึกถึงคุณแม่ด้วยแล้วก็อาจจะหมายถึงรวมถึงครอบครัวคนอื่นๆด้วยอะนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากเอาเรื่องของความเป็นครอบครัวครับมาคุยกันครับพี่ปุ้มว่าเอ๊ะความเป็นครอบครัวเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะที่อยากให้ทราบอะครับ
อือหือ
ไม่แน่ใจว่าพี่ปุ้มเคยได้ยินคำว่าครอบครัวที่สร้างเรากับครอบครัวที่เราสร้างไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
เคยได้ยินเนาะคือหลายๆคนครับณปัจจุบันเนาะหรือว่าในอดีตด้วยแหละครับก็คืออาจจะเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเอ๊ะครอบครัวคืออะไรคือครอบครัวอย่างถือว่าเป็นคุณแม่แล้วกันนะครับ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยจะหมายถึงผู้ที่เหมือนกับตั้งท้องเราเนาะแล้วก็ให้กำเนิดเราออกมาเท่านั้นไหมหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่ท่านนั้นท่านอาจจะจากไปแล้วด้วยสาเหตุใดสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วคุณแม่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงที่เข้ามาทีหลังหรือว่าบางทีก็จะมีเหมือนกับ คุณแม่หลายๆท่านนะครับที่เหมือนกับเห็นว่าเด็กคนนี้เป็นอาจจะเป็นเด็กที่เรียกว่าเป็นกำพร้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วเอาไปเลี้ยงเงี้ย
อืม ค่ะ
เราสามารถที่จะรักคุณแม่เหล่านี้ได้เหมือนกับ คุณแม่ที่ คลอดออกมาจริงๆไหมหรือว่าก็จะมีคำถามในมิติอื่นใช่ไหมเราจะควรจะรักคนไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นเหมือนความคิดของพี่ปุ้มอะครับพี่ปุ้มว่า
ค่ะ
คุณแม่ที่เรียกว่าคุณแม่ที่คลอดเราออกมาละกันนะครับ
ค่ะ
กับคุณแม่ที่ท่านอาจจะเลี้ยงเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปุ้มว่าใครน่าจะสำคัญกว่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่ว่ามันก็สำคัญทั้งคู่นะแต่ว่าเอาจริงๆถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเรื่องความผูกพันแล้วก็ความรักที่เรามีให้เนี่ย
อ่า
น่าจะเป็นคนที่เลี้ยงเรามาไหมคะ
อืม จริงๆคำถามพวกเนี้ยครับพี่ปุ้มอย่างที่พี่ปุ้มบอกเลยครับว่ามันยากครับแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้มีคำตอบอะไรที่เป็นคำตอบที่แบบโอ้ถูกต้องเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าต้องคิดยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่จริงอยากบอกว่าทั้งสองคุณแม่เนี่ยนะครับจะมีความสำคัญทั้งคู่ครับอย่างที่พี่ปุ้มบอกนะ
ค่ะ
ครับ คือตรงเนี้ยครับอยากให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่สร้างเราหรือครอบครัวที่เราสร้างเนี่ยต่างมีความสำคัญทั้งคู่
ค่ะ
อาจจะมีความสำคัญไปคนละแบบครับพี่ปุ้มครอบครัวที่สร้างเราขึ้นมาอาจจะ
อืม
ดูแลคลอดเรามาดูแลเราตั้งแต่เด็กๆทำให้เราสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
จนมาถึงครอบครัวที่เราสร้างก็จะมีความสำคัญอีกแบบนึงเพราะอาจจะครอบครัวที่บางที
อา
เป็นมาทีหลังเนี่ยครับแล้วหลายๆครั้งอาจจะเป็นครอบครัวที่เราเป็นคนเลือกเองด้วยอะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คำถามพวกนี้ก็จะค่อยๆเหมือนเข้ามามากกว่าเดิมเช่นหลายๆครอบครัวเนี่ยเข้าใจว่าคงเคยได้ยินนะเนาะในสังคมไทยที่ คุณแม่เราอาจจะมีปัญหาตัวผมเป็นคุณแม่อาจจะมีปัญหากับแฟนเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายใครเราควรจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ปุ้ม
อือๆๆ โอ้โฮมันยากเนาะ
ถ้าคำถามพวกนี้ยากครับพี่ปุ้ม
มันยากนะถ้าคุณแม่เนี่ยก็คือเป็นคนสร้างเราแต่ว่าเรากำลังจะสร้างครอบครัวใหม่ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ครับพี่ปุ้ม
เออมันยากเนาะถ้าเป็นหมอโยหมอโยจะเลือกใครอะคะ
มันยากนะ โอ้โห ผมว่าเป็นคำถามที่โลกแตกเหมือนกันนะครับสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่งครับพี่ปุ้ม
ยากจริง <chuckles> เออนะแต่จริงๆด้วยความเป็นแม่นะ ด้วยความเป็นแม่เนี่ยเราก็น่าจะให้อิสระลูกในการ สร้างครอบครัวของลูกเองไหมคะ
จริงๆเคยได้ยินว่าคุณแม่หลายๆท่าน รู้สึกแบบนี้ครับพี่ปุ้มรู้สึกอย่างที่พี่ปุ้มบอกเลยเพราะเข้าใจว่าพี่ปุ้มก็คงพูดออกมาในฐานะของคุณแม่คนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อาค่ะค่ะ
เนาะว่าก็ สละลูก
อา
แต่ก็เข้าใจว่าก็จะมีคุณแม่อีกหลายๆท่านเหมือนกันครับที่อาจจะคิดว่า เหมือนเราเป็นคนเลี้ยงลูกมาตลอดเนาะจู่ๆเหมือนกับ
อา
ลูกเขาจะ เหมือนจากเราไปแล้วก็ไปให้ความสำคัญกับอีกคนนึงบางทีก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ ยอมไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โป้ง
เออก็มีนะเคยเห็นเหมือนกันแหละที่แบบว่า เหมือน เหมือน เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งก็แล้วกันเขาก็เหมือนมีลูกชายใช่ไหมแล้วก็ลูกชายก็มีครอบครัวแต่งงานและลูกชายเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย
ครับ
น่ารักมากๆจริงๆคือแบบว่าดูแลแม่อย่างดีอ่ะดูแลพาแม่ไปเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งแฟนเขานะเขาก็ไม่ก็ดูแลทั้งคู่เลยแต่ว่าด้วยแฟนเขาอะก็รู้สึกน้อยใจนิดนึงว่า
อ่า ครับ
คือลูกสะใภ้ของแม่เนาะก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไม แฟนเราต้องไปดูแลแม่มากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีเคยมีเหมือนกันเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคนเป็นแม่จะรู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ อืม
<chuckles>
ตรงนี้ครับจริงๆอยากให้รู้สึกครับว่ามันเป็นคำถามที่คนกลางแล้วกันนะคนกลางจะมีปัญหามากครับพี่ปุ้มว่า
ใช่ใช่
มันไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้อยากพอเริ่มสัมผัสได้แล้วกันนะครับว่าคนกลางเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่สบายใจซึ่งจริงๆความไม่สบายใจเนี่ยเกิดจากเขารักทั้งคู่นะครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเขาไม่ได้รักใครฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหง่ายครับพี่ปุ้ม
อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะโดยเฉพาะลูกชายเนี่ยน่าจะมีปัญหามากกว่าลูกสาวไหม
ใช่
เออทำไมอ่ะ
คือผมว่าอาจจะเป็นในวัฒนธรรมด้วยครับพี่ปุ้มในทางเอเชียเราเนี่ยจะรู้สึกคล้ายๆกันแหละครับผมเข้าใจอย่างนั้นว่าลูกชายก็ยังมีหน้าที่ว่าควรจะต้องเป็นคนดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ อ่า
คือลูกสาวเนี่ยจะเขาจะเหมือนอย่างคล้ายๆกับอารมณ์ที่ว่าพอแต่งงานออกไปแล้วก็จะเหมือนออกไปเป็นอีกครอบครัวหนึ่งอะครับพี่ปุ้ม
แต่ลูกสาวก็จะไปมีปัญหากับครอบครัวฝ่ายชายละถูกปะ
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ ครับจากเรื่องนี้เลยสอนเราว่าอะไรครับพี่ปุ้มสอนเราว่า ถ้าเป็นคนกลางถ้าเป็นคนกลางนะครับคุณไม่ผิดนะครับไม่ผิดปกติใดๆเลยที่คุณจะรู้สึกว่ามีปัญหาและเลือกยากทุกคนเป็นแบบนี้คล้ายๆกันครับพี่ปุ้ม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
และอยากให้เข้าใจว่าความรู้สึกของการเลือกยากเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่รักใครแต่เป็นเพราะว่าคุณรักเขาทั้งคู่
รักทั้งคู่อืม
คุณจึงรู้สึกว่าเลือกยากใช่ครับอันนี้อยากให้เข้าใจในฐานะคนกลางก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าสมมติเราเป็นคนที่ เป็นครอบครัวที่เราเคยสร้างเขาหรือเป็นครอบครัวที่เขากำลังจะสร้างขึ้นเนี่ย
อ่า
ก็อยากให้เข้าใจเหมือนกันครับพี่ปุ้มว่าคนกลางเนี่ยเขาเลือกยากนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นคืออยากให้เหมือนกับอยากให้ยังไงดีทำตัวให้เขาสบายใจอะครับพี่ปุ้ม
อ่าค่ะ
ไม่อยากให้ทำตัวแบบว่าทำไมอะทำไมไม่เลือกทำไมถึงยังโลเลทำไมยังติดแม่ทำไมถึงเหมือนกับ
เออเออเออ
เลือกแฟนมากกว่าเลือกแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะยิ่งทำให้แบบว่าโอ้โหสถานการณ์รุงรังมากกว่าเดิมอะครับพี่ปุ้ม
อืม อืมแต่ก็เข้าใจคนเป็นแม่ได้เหมือนกันนะหมอโย
ใช่
คือเขาเลี้ยงลูกมาด้วยความรักความทะนุถนอมกล่อมเกลี้ยงอย่างดีอะไรเงี้ย เขาก็แบบ ห่วงและหวงอะไรเงี้ยห่วงว่าเอ้ยมีครอบครัวไปเนี่ยจะรอดไหม จะโอเคไหม
จริง
เออจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงเขาเหมือนกันนะเขารักของเขานี่ถูกไหม
จริงๆเข้าใจครับมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจนะครับพี่ปุ้มเนาะ
เออแต่ในขณะที่ลูกเอง ก็คือวัยของลูกเนี่ยมันควรที่จะมีครอบครัวใหม่ถูกป่ะเพราะแม่เอาจริงๆแม่ก็ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดไปใช่ไหมเดี๋ยวต่างคนก็ต้องจากลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกความสุขของลูกเองถูกป่ะ
จริงลูกมีสิทธิ์ครับคือลูกอะมีสิทธิ์แล้วผมก็เข้าใจความรักความเป็นห่วงของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่า
ค่ะอืม
ทุกท่านจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วยังไงอะถ้าเจอปัญหาแบบนี้อะค่ะ
จริงๆผมว่า น่าจะมีทางคือโดยส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีทางที่เหมือนกับ win-win ทั้งคู่อะครับพี่ปุ้ม
เออฮะ
ว่าอย่างที่พี่ปุ้มยกตัวอย่างมาเนาะว่าทำยังไงที่สามารถที่จะยังเก็บความรู้สึกของทั้งคู่ไว้ได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็เป็นหลายๆคนก็เหมือนกับว่าผมเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่เป็นไอเดียอะครับพี่ปุ้ม
อืม
ทุกคนอยากทำให้อย่างนั้นแหละแต่ก็เข้าใจเหมือนกันครับว่าหลายๆครอบครัวอาจ จะมีปัญหาจริงๆเนาะอาจจะไม่สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้หมดอย่างเงี้ยก็มีจริงๆนะครับอืม
อืม ใช่คนกลางเนี่ยลำบากใจที่สุดเลยเนาะหมอโย
ใช่ใช่ครับพี่ปุ้ม
เออแล้วเราก็เคยเห็นตัวอย่างเนาะคนดังๆคนมีชื่อเสียงก็มีนะที่แบบว่า คนเป็นแม่แล้วมีลูกชายคนเดียวแล้วเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ย เขาก็รักลูกของเขาอะ
อืม
เออในขณะที่เราก็อยากให้ลูกเขามีครอบครัวเหมือนกันนะเพราะว่าถึงวัยที่จะมีแล้วแต่พอลูกไปมีจริงๆเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจอะไรเงี้ยไม่อยากจะให้ลูกห่างตัวอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ครับ อาใช่ใช่ใช่เลยครับพี่ปุ้มแต่อย่างที่ย้ำกันนะครับว่าอยากให้ตั้งต้นว่า
เออ
สิ่งเนี้ยเกิดมาจากความรักเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
อาจจะลองพิจารณากันนิดนึงว่าเอ๊ะความรักจริงๆเนี่ยเราอยากให้คนที่เรารักเนี่ยครับเขารู้สึกยังไงหรือว่าอยากให้เขาเป็นยังไงเนี่ยครับ
ค่ะ
คือถ้าเราอยากให้คนที่เรารักมีความสุขเนาะเราอาจจะต้องถามกลับมาที่ตัวเราเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
เราทำให้เขามีความสุขจริงหรือเปล่า
อ่า
อย่างเช่นการที่ให้เขาเลือกข้างใดข้างหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับมันคือการทำให้เขามีความสุขจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อืม ครับเพราะว่าถ้า
แต่จริงๆความ อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อะคือเพราะว่าถ้าสมมติไม่ใช่เนี่ยอาจจะต้องกลับมาเนาะกลับมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนที่เรารักมีความสุขอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือว่าความรักอะมันถูกอยู่แล้วแต่ว่าการกระทำของเรามันอาจจะไม่ถูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืมพี่ปุ้มว่าความสุขมันก็น่าจะแบ่งกันได้ป่ะหมอโย
อืมใช่ครับพี่ปุ้มความสุขไม่เหมือนเค้กเนาะที่ต้องตัดแบ่ง
นะ เออ
<chuckles>
จริงใช่ไหมแต่เราก็คือแบ่งปันกันได้คือเราสามารถจัดสรรเวลาได้ไงอย่างลูกชายเนี่ยก็ต้องจัดสรรเวลาได้ไม่ใช่ว่าพอคบแฟนปุ๊บแล้วจะทิ้งแม่เลยห่างแม่จนแม่ใจหายอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ได้มันอาจจะต้องแบ่งเวลามาอยู่กับแม่ต้องมาเป็นลูกของแม่บ้างอะแบ่งเวลาให้ไปเป็นอาสามีที่ดีแต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้มาเป็นลูกของแม่บ้างอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม ใช่ใช่เลยครับแล้วก็จริงๆผม ผมว่ามีเคยอ่านเจอมีสถิติอันนึงที่น่าสนใจนะครับพี่ปุ้มแต่ผมอาจจะจำตัวเลขได้ไม่ชัดเจนว่า
ค่ะ
เหมือนกับลูกเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวจะคล้ายๆกันครับว่า เขาเหมือนกับพยายามไปหาว่าเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับมันมากขนาดไหนในแต่ละช่วงอายุอะครับ
ค่ะ อ่า
คือตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหแทบจะ100%เลยเนาะยังไงเราแทบจะ ยิ่งแบบว่าเป็นเด็กทารกเนี้ยเราแทบจะอยู่ติดกับคุณพ่อคุณแม่เลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ โตขึ้นมาหน่อยก็พันแข้งพันขาอยู่ตลอดเวลาใช่ป่ะ
อาใช่แล้วก็พอค่อยๆโตขึ้นมาครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
เวลาเนาะเวลาที่อยู่ด้วยกันอะจริงๆแล้วคือน้อยค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆอาจจะทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าค่อยๆน้อยลง
อืม ค่ะ
จนถึงช่วงการแต่งงานเนี่ยแบบบางทีเปลี่ยนไปอย่างกะทันหันนะครับว่า ไม่เคยอยู่บ้านเดียวกันบางทีแบบ อยู่อีกบ้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะครับก็จะน้อยลงไปอีก ที่แล้วผมอะจำแค่ตัวเลขว่าตอนที่ลูกนะครับลูกเนี่ยอายุเยอะๆอย่างอายุแบบว่าเริ่ม40 50หรือว่าไปถึง 60แล้วอย่างเงี้ย
อืม
เวลาที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีเนี่ยน้อยจนแบบว่า ดาหนึ่งอะครับบางทีอาจจะเป็นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ
อืมใช่ค่ะ
อืม ซึ่งจริงๆที่อยากเอาตัวเลขอันเนี้ยขึ้นมาให้ดูว่าจริงๆตัวเลขเนี่ยเขาเป็นสถิติจากเหมือนค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปทั้งโลกเลยอะนะครับ
ค่ะอืม
จากตัวเลขเนี่ยบอกว่าอะไรก็คือบอกว่า ถ้าสมมติเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วอันเนี้ยครับมันเหมือนเป็นความเป็นไปของชีวิตเนาะ
อ่าฮะ
ว่าพอลูกโตขึ้นเนี่ยเขาจะอยู่กับเราน้อยลงแล้วก็น้อยลงเรื่อยๆอันนี้อยากให้เข้าใจก่อนครับเพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็เหมือนกับรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจเนาะคืออาจจะเข้าใจนะครับว่าน้อยใจหรือว่ารู้สึกบางท่านอาจจะรู้สึกโกรธว่าอุ๊ยทำไมลูกไม่ค่อยมาอยู่กับเราแต่อยากตรงเนี้ยเป็นสถิติที่อันนึงอยากให้ดูอะครับว่า
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็นเรื่องของโลกใบนี้ครับพี่โป้งเนาะว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
อ่าฮะค่ะ เออแต่มันก็เป็นการ เอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเหมือนกันนะหมอโย
อาใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราเนี่ยก็น่าจะเคยเจอปัญหานี้ป่ะแต่สมัยก่อนอาจ จะไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะแบบเป็นครอบครัวใหญ่ไง
อาใช่
ใช่ไหมเอออาจจะไม่เหงาไม่อะไรเงี้ยแต่พอมาระยะหลังเนี่ยมันเป็นครอบครัวเล็กลงอะไรเงี้ยพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยพอลูกไปเนี่ยพ่อแม่ก็เหงาแต่ก็เชื่อว่ามันก็เหมือนส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นอ่ะพ่อแม่ก็เคยเจอแบบเนี้ยอ่ะลูกแต่งงานก็ย้ายตัวออกไปอะไรเงี้ยเนาะแต่อย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นครอบครัวใหญ่ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความรู้สึกตรงนี้เนาะมีพี่ป้าน้าอาพี่น้องที่อยู่แบบในละแวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่โป้ง อืมครับก็คือตรงเนี้ยครับถ้าสมมุติคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเนี่ยสิ่งก็จะเป็นจุดที่เหมือนกับสามารถที่ปล่อยเรื่องเนี้ยได้นะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าไม่เข้าใจท่านก็จะ ทุกข์เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ
อ่าใช่
ทำไมเหมือนลูกหายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงจริงๆอย่างพี่ปุ้มเองก็มีลูกชายคนเดียวใช่ไหมก็
อ่าครับ
เตรียมตัวเหมือนกันนะเตรียมตัวว่าเออสักวันหนึ่งถ้าเขามีแฟนแต่งงานมีครอบครัวไปเนี่ย เราก็คงจะต้องมีวิถีชีวิตของเราอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อาจจะแบบอ่านหนังสือให้มากขึ้นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยคงจะไม่เข้าไปวุ่นวายกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้นะว่าถึงเวลาจริงๆแล้วทำได้เปล่าอันนี้ไม่รู้
อ่าครับผมแต่ว่าลูกชายพี่ปุ้มก็เป็นลูกชายเป็นลูกคนหนึ่งที่โชคดีแล้วกันครับที่มีคุณแม่อย่างพี่ปุ้มครับ
แต่ไม่รู้ไงว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเราจะแบบสมมุตินะอะถ้าสมมตินะอะเขาไปเจอผู้หญิงที่ถูกตาต้องใจแม่กันละกันแม่ก็อ่ะโอเคใช่ป่ะแต่ถ้าไปเอาคือแบบไปเจอผู้หญิงที่แบบว่า
อ่า
เขาก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนดีแหละแต่ว่า ไม่ถูกตาถูกใจแม่อะไรเงี้ย
อืม
เคมีไม่ตรงกับแม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับแล้ว สมมุติอีกนะสมมติว่าเกิดลูกชายพี่ปุ้มไปถูกตาต้องใจกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอาจจะเป็นคนต่างประเทศแล้วต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ป่ะ
อืม
อืมแต่จริงๆถ้าเราคิดคำเดียวว่ามันก็ครอบครัวเขาน่ะเราก็เกิดเข้ามาเลี้ยงเข้ามาเติบโตแล้วเราก็ส่งต่อให้เขามีชีวิตที่ดีชีวิตที่เขาเลือกเองอ่ะก็จบป่ะ
ถ้าคิดอย่างนั้นก็จะได้ครับแต่คิดว่าเอามาเป็นครอบครัวของเขาเนาะแต่ก็ยังเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คิดว่าก็เขาก็คือครอบครัวของเราด้วยครับ
ค่ะ อ่าใช่ <laughs> เขาเป็นของเรามาก่อน
อ่าใช่ใช่ครับ
<laughs> เออนะ มันก็เป็นปัญหาโลกแตกจริงนะหมอโย
ใช่ครับแต่ไม่ว่าจะยังไงเถอะสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ใจของเราเองครับอย่างที่พี่ปุ้มบอกเนาะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยวางใจของเราว่ายังไงอะครับ
อืม
อืมก็อยากให้วางทุกท่านสามารถวางใจของตัวเองครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราวางใจของตัวเองให้เราเป็นสุขได้เราก็จะมีความสุขนะครับพี่ปุ้มไม่ว่าเราจะ มีวิธีคิดยังไงก็เถอะครับ
จริงจริงแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวลูกเพราะเราเลี้ยงเขามาไงเราเลี้ยงเขามาเนี่ยเราก็รู้ว่าเราเลี้ยงเขามาแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นเราก็จงเชื่อมั่นในตัวเขาว่า เขาเนี่ยจะดูแลตัวเองได้ <coughs> เขาจะสามารถมีครอบครัวของเขาเองเนี่ยแล้วเขาจะสามารถที่จะ ดูแลกันได้และอยู่กันอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาเนาะ
ใช่ครับพี่ปุ้มแต่เดี๋ยวจะมีคนเถียงอีกครับว่าเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงเข้ามานี่แหละถึงทำให้เรารู้ว่าเราจะไม่เชื่อมั่นในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ เออก็จริงก็จริงเนาะบางคนเนี่ยก็คือแบบพ่อแม่เนี่ยคือเหมือนหาให้เองเลยเนี่ยฉันชอบถูกใจแบบนี้อะไรแต่เด็กสมัยนี้มันก็ยากเนาะจะให้คลุมถุงชนมันก็คงไม่ได้ป่ะ
โอ้โหยากแล้วครับพี่ปุ้มสมัยนี้เนาะ
อืม ใช่ แล้วจะยังไงดีฮะหมอโยมีทางออกไหมคะเรื่องนี้
จริงๆผมว่าทางออกคงต้อง ไม่มีทางออกที่เป็นเหมือนกับว่าทุกครอบครัวจะใช้ได้เหมือนกันนะครับพี่ปุ้มเนาะจะต้องขึ้นแบบว่าขึ้นอยู่กับในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละครอบครัวขึ้นอยู่กับแนวคิดขึ้นอยู่กับการกระทำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ในแต่ละครอบครัวครับว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะไปด้วยกันได้ ทั้งหมดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนกลางเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนสามารถที่จะ
อืม
หาจุดจุดหนึ่งเนาะที่เป็นเหมือนคงทุกคนคงไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าทุกคนก็คงไม่เสียทั้งหมดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อาได้อย่างเสียอย่างอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
อืมก็
สุดท้ายก็เนาะสัจธรรมครับพี่ปุ้ม
จริงก็แชร์กันน่ะอย่างที่บอกว่าแชร์ความสุขคนกลางเนี่ยสำคัญที่สุดนะคนกลางที่จะต้องดูแลทั้งแม่และดูแลทั้งแฟนอะไรเงี้ยเนี่ยสำคัญที่จะต้องคุยให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับพี่ปุ้ม <chuckles>
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นลูกสาวก็เหมือนกันเนาะลูกสาวที่แบบว่าเราจะไปเป็นแฟนใครจะไปแต่งงานกับใครเราก็ต้องเข้าใจแม่สามีเราด้วยเหมือนกันนะ
อาใช่ครับ
สำคัญตรงนี้ด้วยนะหมอโยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ลูกชายไปบริหารเวลาเองไปแบ่งปันความสุขเองเลยพี่ปุ้มว่าผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยมีส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะเดี๋ยวนี้ก็หลากหลายเพศถูกปะ เป็นอีกคนนึงที่สำคัญที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างไปได้อย่างสวยงาม
อาครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ปุ้มเกริ่นขึ้นมาเรื่องความหลากหลายทางเพศนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเข้าใจอยู่ว่าณตอนนี้เป็นช่วงรอยต่อมากๆนะครับแล้วก็อาจจะยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่ยังรู้สึกไม่สะดวกใจเนาะ
ค่ะ จริง
ในลูกที่เหมือนกับว่ามีความหลากหลายตรงเนี้ยครับก็
ๆค่ะ
ก็ ยังไม่รู้จะยังไงดีครับพี่ปุ้มก็ เข้าใจถึงความไม่สะดวกใจของท่านนะครับแต่ก็เข้าใจถึง
<laughs> ค่ะ
อะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปในโลกปัจจุบันนะครับ
อืมสักพักคุณพ่อคุณแม่คงจะชิน
อันนี้ก็คง น่าจะ ใช่ครับคือ ก็คงต้องมองเกี่ยวกับความรักเป็นหลักเหมือนกันเนาะครับพี่ปุ้มเนาะ
ค่ะ อา
ว่า จริงๆแล้วคนนี้ก็คือคนที่เขารักครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เพศไหน
ใครยังไงก็เถอะใช่ครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็เขาก็คือลูกของเราแล้วถ้าลูกของเราจะไปรักใครชอบใครก็คือเป็นชีวิตของเขาแต่ว่าบุคคลที่สามเนี่ยก็สำคัญที่จะสานรอยระหว่างพ่อแม่ให้มีความสุขได้คือมาเป็นลูกอีกคนนึงที่คอยเติมเต็มความสุขหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพี่ปุ้มว่าน่าจะช่วยได้
ใช่ครับแล้วผมมาเชื่อมากๆนะครับพี่ปุ้มว่าถือว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าเขาเติมเต็มความสุขให้คนอื่นได้
ค่ะ
ตัวเขาเองครับก็จะได้รับการเติมเต็มจากครอบครัวใหม่ด้วยใช่ครับ
มีความสุขด้วย จริงถ้าเขาอยากมาตั้งแง่ตั้งงอนเธอไปแม่มากกว่าเธอไม่รักฉันอะไรเงี้ยโอ้คนกลางก็จะยิ่งแย่นะเพราะฉะนั้นคนบุคคลที่สามเนี่ย
อา
ก็สำคัญมากๆด้วยเหมือนกัน
จริงครับพี่ปุ้ม
เพราะฉะนั้นจะไปเป็นแฟนใครก็ต้องพึงระลึกไว้ด้วยเหมือนกันเนาะความสุขของครอบครัวฝ่ายสามีก็คือความสุขของเราความสุขของครอบครัวฝ่ายหญิงก็คือความสุขของเราด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยครับกับพี่ปุ้มก็ประกาศมาแล้วใครที่จะเข้ามาใหม่ในครอบครัวพี่ปุ้มก็ฟังไว้นะครับ
นะ <laughs> ฟังไว้ฟังไว้ <laughs> บอกเป็นในๆอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
<laughs> หมอโยมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ถ้าอยากฝากไว้แล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็ถือเป็นวันแม่นะครับก็อาจจะเป็นวันวันหนึ่งแล้วกันนะครับที่อยากให้ลูกๆทั้งหลายเนาะก็ได้มีโอกาสครับที่จะเหมือนใช้วันเวลาตรงนี้ครับอยู่กับคุณแม่เนาะไม่ว่าอาจจะจากไปไหนห่างไปจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรที่สำคัญจริงๆผมเชื่อว่าวันนี้ครับสำหรับคุณแม่ทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นวันที่
ค่ะ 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 อืม
ก็เฝ้ารอนิดนึงอะเนาะอย่างน้อยก็อยากให้ลูกมาหาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องซื้ออะไรมาแค่มาเยี่ยมมาอะไรเงี้ยแค่นี้ก็
ใช่
happy มีความสุขแล้วนะคะ
ใช่ใช่เลยครับพี่ปุ๊กอาจจะยุ่งทั้งปีเนาะก็อยากให้
ค่ะ
ช่วงนี้แล้วกันนะครับเป็นโอกาสแล้วกันนะครับโอกาสของสังคมเนาะที่มีวันนี้ขึ้นมาก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ใช้วันนี้ครับให้มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณหมอโยนะฮะแล้วก็ขอให้ครอบครัวที่สร้างหมอโยมาเนี่ยมีความสุขแล้วก็ครอบครัวที่หมอโยสร้างของหมอโยเองเนี่ยมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันตลอดไปเลยนะคะคุณหมอโย
โอ้สาธุครับพี่ปุ้มขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์หน้ากับสุขกัน Monday นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
91 สุขกัน Monday
ถนนสายร้อนสุดยอดรถติดประจำชั่วโมง ร่วมคลี่คลายการจราจรโดย เปลี่ยนยาง